นี่คือหนทางเดียวที่ทุกคนจะมีความสุข คือผมจะกลับไปที่ของผม พี่ควรจะอยู่ในที่ของพี่ เราต่างอยู่ที่ของตัวเองดีกว่า
ขอโทษนะครับพี่ไทย
ผมทำใจไม่ได้ ถ้าพี่ข้ามโลกไป แล้วผมต้องเห็นพี่ตายไปต่อหน้าต่อตา
พาม
พ่อ ขอโทษนะครับพ่อ คำกลับมาแล้ว
ไม่ได้เจอกันตั้งนานอะ ลูกโตขึ้นเยอะเลยนะ
คามคิดถึงพ่อมากเลยนะครับ
พ่อคิดถึงลูกลูก ข้ามโลก นี่ลูกพูดจริงปะเนี่ย
ครับ เป็นโลกที่เหมือนพวกเรา แต่ไม่ใช่พวกเรา คนที่โลกนั้นช่วยผมไว้มากมายเลยครับพ่อ ผมช่วยชีวิตภูผาอีกโลกได้แล้วนะครับพ่อ
เก่งมากลูก นี่ลูกของพ่อโตขึ้นเยอะมากจริงๆเลยนะ
ข่าวด่วนค่ะ ขณะนี้ทางตำรวจรัฐาได้กวาดล้างบ่อนพนันของเสี่ยป๊อมาเฟียแห่งเมืองรัฐาได้สำเร็จ แต่เนื่องจากเกิดเหตุยิงปะทะกัน ส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้ที่บ่อนของเสี่ยป๊อ ทางเสี่ยป๊อถูกยิงจนเสียชีวิต ส่วนลูกชายของเสี่ยป๊อหรือที่เรียกกันว่านายไทยได้หลบหนีไปได้ โดยมีชาวบ้านพบเห็นว่านายไทยสภาพถูกไฟคลอก แล้วหนีออกไปจากบ่อน หากผู้ใดพบเห็นนายไทยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
ไอ้เจ้า
เฮ้ย พี่ไทย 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 ใจเย็นพี่ ผมไม่ได้ทำอะไรพี่ ผมแค่เอายาแก้ปวดมาให้ ถ้าพี่ไม่กินอาการมันจะแย่ลงนะครับ
มึงต้องการอะไร
ผม ผม ผมแค่เป็นห่วงพี่
เข้าไปที่แรกกระดูกกับพี่นะ
ผมจะวางยาแก้ป่วยไว้ตรงนี้นะครับ ผมเอาของกินมาให้ พี่กินก่อนนะครับ ผมวางที่เหลือไว้ตรงนี้นะครับ
มึงช่วยกูทำไม
ก็พี่เป็นผู้มีพระคุณของผมไง
กูไปช่วยอะไรมึงตอนไหน
ถ้าผมพูดความจริง พี่จะยอมกินไหม ผมจะถือว่าตกลงนะ คือผมข้ามมาจากอีกโลกหนึ่งด้วยพลังของบ่อน้ำตกเงาจันทร์ ที่โลกนั้นผมได้เจอกับพี่ พี่ไทยที่โลกนั้นใจดีกับผมมาก พอผมกลับมาที่โลกนี้ ผมก็เลยคิดว่าอยากช่วยพี่ เพื่อทดแทนพี่ไทยคนนั้น
มึงเห็นกูเป็นเด็กเหรอ
ผมจะถือว่าผมตอบคำถามพี่แล้วละกัน ถ้าพี่ไม่อยากจะกินอ่ะ ก็แล้วแต่เลย